จากสถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นหลายอำเภอในจังหวัดเพชรบูรณ์ ในพื้นที่อำเภอหล่มสัก มีเกษตรกรส่วนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งที่เกิดขึ้นเช่นกัน เพราะไม่สามารถทำการเกษตรปลูกพืชตามฤดูกาลได้ เช่นกะหล่ำปลี ที่นิยมปลูกกันมากในพื้นที่ภูทับเบิก ได้นำมาปลูกกันในพื้นที่ราบ ซึ่งถือได้ว่าเป็นพืชผักตามฤดูกาลอีกชนิดหนึ่ง ที่เกษตรกรนิยมนำมาปลูกกัน แต่ต้องใช้น้ำในการเพาะปลูกมาก ทำให้เกษตรกรบางส่วนต้องปล่อยให้พื้นที่ว่างเปล่า เพราะขาดน้ำที่จะทำการเกษตรได้ ทั้งที่พื้นที่ดังกล่าวได้ทำการแปรสภาพด้วยการไถดินพรวนดิน หมดค่าใช้จ่ายเป็นหนี้เป็นสินอยู่ ส่วนในพื้นที่อื่นที่พอมีน้ำอยู่บ้าง บางส่วนหันมาหว่านถั่วเขียว เพราะเป็นพืชตระกูลถั่วที่ใช้น้ำน้อย ซึ่งบริเวณพื้นที่ของเกษตรกรในเขตตำบลวัดป่า ที่เคยปลูกพืชผักตามฤดูกาลก็แปรสภาพมาหว่านถั่วเขียวแทนเป็นจำนวนนับร้อยไร่ ในขณะนี้อยู่ในช่วงระยะกลางของการรอผลผลิต การเก็บเกี่ยว ซึ่งคาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงประมาณเดือนเมษายน ซึ่งสิ่งที่จะทำให้เกษตรกรมีรอยยิ้มและมีความสุข เมื่อถึงเวลานั้นก็คือราคาสินค้า